So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough.
สวัสดีทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วกับเที่ยวแถวบ้าน อย่างที่ผมบอกไปใน EP ก่อนหน้านั้นที่เกาะช้างว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเราจะกลับมาเล่ากันใหม่ แล้วก็วันนี้นี่คือวันเพิ่มเติมนะครับ เดือนที่แล้วเราเพิ่งมาเดือนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งมาแก้มือ คราวนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดที่นี่ 2 คืนนะครับ นอนทั้งหมด 2 โรงแรม และโรงแรมแรกที่เราเลือกที่จะพักในคืนนี้ก็คือ เดอะ เดวาเกาะช้างนั่นเองครับ เราไปดูบรรยากาศรอบๆของเดวาเกาะช้างนะครับ ว่าสวยถูกใจมากแค่ไหน ไปด้วยกันครับกับเที่ยวแถวบ้าน
Oh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no, I won't play the monster, no matter what you tell yourself. I should have known that we could never be friends.
และทีนี้เราก็เดินมาถึงห้องพักของเราแล้วนะครับ เอาละเปิดประตูเข้าไปข้างใน เราก็จะเห็นเตียงก่อนเลยครับ อันดับแรกเพราะว่าเตียงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของห้อง เลยทีเดียวนะครับ ห้องนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ดีไซน์เก๋มากๆนะครับ ถูกออกแบบตกแต่งได้อย่างสวยงามและก็ลงตัวดูหรูหราและก็ไฮโซมากเลยทีเดียวนะครับแหมคืนนี้ท่าทางจะหลับสบายแล้วแน่นอนนะครับผมนี่ แล้วก็มาดูห้องน้ำนะครับ เอ้าห้องน้ำก็แยกออกมา อีกข้างหนึ่งนะครับ เดินตรงเข้าไปนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ อยู่ซ้ายมือแล้วก็เดินตรงไปจะเป็นอ่างอาบน้ำไว้ให้เรานอนแช่น้ำอุ่นตีฟองสบายๆในคืนนี้นะครับแหมผมเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยทีเดียว อีกด้านหนึ่งจะเป็นที่อาบน้ำนะครับ เป็นแบบ rain shower กระเบื้องสวยมากนะครับ และก็โถครับ และตรงนี้ก็เป็นที่เคาน์เตอร์ต้อนรับเวลารอเช็คอินนะครับ รวมถึงลานด้านหน้าที่จะมีร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆมากมายเลยทีเดียว ที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของสระว่ายน้ำซึ่งใหญ่โตมากๆนะครับ มีจากุซซี่อยู่ในสระด้วยนะ สบายเลยทีเดียวนะครับ
We can never be friends.
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ เราจะต้องลงมาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดวานะครับ เกาะช้าง เหมือนเดิมเราใช้สิทธิ์ตามโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ จองที่พักกับเดวา ราคาก็ ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครมีสิทธิ์แล้วก็อย่าลืมนะครับ เลือกที่จะมาพักผ่อนกันที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้ที่คุณอยากไปแล้วเขาร่วมโครงการ ตอนนี้ผมขอเวลาพักผ่อนก่อนนะครับ ขอเวลาซึมซับกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่เดวาเกาะช้างดีกว่า อ้อย โอ้ยไหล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  กูไหล กูไหลกูไหลเลยก่อน คนอะไรวะมันว่ายน้ำแล้วมันใส่แว่นกันแดดอ่ะ คือมึงต้องเก๊กเบอร์ไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ บนเกาะช้างนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า อะไรวะวันลี วาลี <laughs> ไม่ใช่วาลี วาลี ถ้าคิดว่าอ่านคงจะอ่านถูกนะ วาลี อร่อยว่ะ เราก็ search หาเหมือนชาวบ้านกันนั่นแหละ แล้วเราก็ลองมา ร้านสวยนะครับ แล้วก็เป็นร้าน ริมชายหาด บรรยากาศดี ตอนนี้ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เรามากินกาแฟ กับขนมด้วยกันนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมานะ ร้านสวย อันนี้คือของที่เราสั่งมานะครับ วันแรกคงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราเจอขอตัวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเรา เจอกันอีกที พรุ่งนี้เช้าไปดูอะไรอาหารเช้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไง เดวาเกาะช้าง สบายจริงๆ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay
ตอนนี้พวกเรามาอยู่หน้าชายหาดแล้วนะครับ อีกประเดี๋ยวเราจะไปกลับไปกินข้าว นี่เราให้ดูชายหาดก่อน เดวามีชายหาดด้วย เห็นไหม วันนี้ลมแรงมากๆเลย หนาว ไม่หนาวนะ จะว่าหนาวมันก็ไม่เชิงอ่ะ แต่ลมมันแรง ลมมันแรงมากๆ เดี๋ยวเราลองมาดูรอบๆนะครับว่าเป็นไงบ้างครับ
มันจะหักไหมวะ
เช้านี้ หักมามึงก็ร่วงไอ้จอย ลมแรง
you,
อุ้ย
I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
ตอนนี้เรามา อยู่ที่ไลน์บุฟเฟ่อาหาร
I hope that you're safe and
เช้าแล้วนะครั
that I will see you soon.
บ สวยงาม
If I could lay down beside you, I would, I would, I would,
ตามท้องเรื่อง นี่เป็นกับข้าว
I would.
ส่วนนี้เป็นโซนไข่นะ
We talk on the phone
ครับ ไข่แล้วก็ไส้กรอก
every night.
อันนี้ก็เป็น โซนสลัด
Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
โคตรขนมปังครับท่านผู้ชม
You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside You, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you.
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปกันต่อแล้วนะครับ สำหรับคืนนี้คืนแรกเรานอนที่เดวา คืนนี้เราจะไปนอนที่ไหน เดี๋ยวตามพวกเรามาดูนะครับ กับเกาะช้าง part ที่2 2 3 2 2คืน 3 วัน หวังว่าคงจะทำให้เพื่อนๆ ที่อยากจะมาเที่ยวเกาะช้าง แล้วก็ได้มีตัวเลือกมี choice แล้วนี้เราต้องไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันบ้างนะครับ และเจอกันใน part ต่อไปของเรา วันนี้เราจะเป็นอย่างไรต่อ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ กับเกาะช้างวันนี้ไปแล้วครับ